พี่ไก่เอาไป
ขี่วินไปโรงพยาบาลด้วย อยู่ข้างในเนี่ย อยู่ข้างใน
ขอกุญแจห้องควบคุมหน่อย อันนี้มาแทนพี่ไก่ใช่ไหม
แทนพี่ไก่
เดี๋ยวอันนี้ให้ญาติเขาเข้าไปขอ เคสที่ไม่ใช่ทำร้าย อีกเคสหนึ่ง
อีกเคสหนึ่ง
ครับ ชื่อสุเมธ
สุเมธ
ครับ ถือเข้าไปแล้ว คือเขาจะประกันตัว แต่คราวเนี้ยต้องให้คนชื่อสุเมธแหละโอนเงินให้เขา
อ๋อ